เม็ดเลย พอ แซ่บเอาเทื่อละสามเลย สวัสดีค่ะ มาจ้ะพี่น้อง วันนี้สาวไหนพามากินหมักข้อเด้อจ้ะพี่น้องเหนียวขับถ่ายง่ายจ้ะมา ป๊าด เนี่ย สี่เม็ดเลย แซ่บมากเลย ยามนี้ฤดูมัน ฤดูหมักข้อ อืม แซ่บเอาเทื่อละสามเลย แต่อยากนำ อืม อืมอืมลื่นแท้ อืมแซ่บคัก อืมพอแล้วพี่น้อง